ครับสวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านเบญจพฤกษ์นะครับตำบลคลองห้าอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับก็โครงการหมู่บ้านนี้อยู่ตรงข้ามกับศูนย์วิทยาศาสตร์คลองห้านะครับ เป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นหลังมุมนะครับรีโนเวทให้แล้วสวยๆหลังนี้นะครับไปชมกันเลยครับ อันนี้เป็นถนนหน้าตัวบ้านนะครับก็คอนกรีตกว้างๆ10 เมตรนะครับเป็นถนนเมนของโครงการเลย อยู่ต้นโครงการเลยนะครับเข้าจากหน้าโครงการเนี่ยเข้ามาประมาณสัก100 เมตรได้นะครับตรงนี้ใกล้อะไรบ้างนะครับก็ฝั่งตรงข้ามนะครับก็เป็นศูนย์วิทยาศาสตร์คลองห้านะครับอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับเลี้ยวขวาออกไปก็จะไป ออกเส้น รังสิตนครนายกนะครับประมาณสัก3 กิโล นี่เลยนะครับก็เป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นหลังมุมนะครับรีโนเวทให้แล้วสวยๆนะครับ 19.3 ตารางวา 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปชม ภายในตัวบ้านกันนะครับหน้าบ้านหลังนี้หันทิศใต้นะครับ นี่ด้านหน้าต่อเติมหลังคาที่จอดรถให้แล้วนะครับแบบนี้เป็น PU โฟมโครงเหล็กนะครับ พื้นปูกระเบื้องไว้ให้สวยๆนะครับก็จอดรถในบ้านได้1คัน นี่เลยนะครับ ประตูเป็นบานสไลด์กระจกนะครับ เข้ามาถึงชั้นล่างนะครับโถงชั้นล่างนี่พื้นปูใหม่นะครับเป็นแกรนิโต้แผ่นใหญ่60 x 60 เซนลายไม้แบบนี้ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับเล่นระดับไว้1จุดตรงนี้นะครับ นี่ เพดานสูงนะครับก็ดูโปร่ง อย่างนี้ห้องโถงมาถึงนี่เลยนะครับ นี่กว้างมากนะครับก็ แล้วก็ด้านหลังต่อเติมเต็มพื้นที่นะครับทำครัวไว้ให้ใหญ่ๆเลยนี่นะครับ แวะดูห้องน้ำก่อนละกันห้องน้ำปรับปรุงให้ทั้งห้องนะครับสวยๆเลยบุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์นะครับก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้นะครับแบบนี้ หมู่บ้าน เบญจพฤกษ์นะครับ ตำบลคลองห้าอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี นี่เลย ก็สวยๆทำเลดีนะครับต้นโครงการทำเลค้าขายได้ ด้านหลัง built-in เคาน์เตอร์ครัวไว้ให้สวยๆแบบนี้นะครับเป็นรูปตัว I แผ่น top สีดำนะครับแถมซิงค์สเตนเลสให้1หลุมนะครับ ด้านหลังก็ทำเป็นนี่นะครับหลังคาเป็น PU โฟมโครงเหล็กนะครับแล้วก็ใส่ช่องแสงไว้3ช่องนะครับ นี่แบบนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูมุมห้องโถงนะครับจากภายในบ้านออกไปหน้าบ้านนะครับนี่กว้างกว้างแบบนี้เลย เพดานก็สูงๆโปร่งๆแบบนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปชมชั้น2กันต่อนะครับบันไดเป็นโครงสร้างเหล็กนะครับพื้นไม้ ขึ้นมาถึงชั้น 2 นะครับ ชั้น 2 พื้นก็ปูใหม่ทั้งชั้นเหมือนกันนะครับ เป็นแกรนิโต้แผ่นใหญ่ 60 คูณ 60 เซนลายไม้แบบนี้นะครับ นี่เดินตรงก็จะเป็นห้อง Master Bedroom ของหลังนี้นะครับ ก็กว้างๆเลยเต็มพื้นที่หน้าบ้าน ของหลังนี้นะครับนี่กว้างๆเลยลงเตียง 6 ฟุตได้สบายๆนะครับ ด้านหน้ามีประตูบานสไลด์กระจกนะครับ เปิดออกไปเป็นระเบียงด้านหน้า หน้าบ้านหลังนี้หันทิศใต้นะครับ ก็ ตัวบ้านอยู่ติดถนนเมนเลย ถนนกว้างๆนะครับนี่ ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับ หรือใครจะ ปรึกษาเรื่องสินเชื่อก่อนได้นะครับ ปรึกษาฟรีนะครับ แล้วก็ ท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วชอบบ้านหลังนี้นะครับ ก็แคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ID ไลน์ผมจำง่ายมาก @home4 นะครับ @home บ้านแล้วก็เลข4นะครับ เดินออกจากห้องนอนใหญ่นะครับนี่จะเป็นโถงบันไดชั้น 2 นะครับนี่แบบนี้ แล้วก็ที่ติดกันตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นบนนะครับ ห้องน้ำมี 2 ห้อง ชั้นบน 1 ห้องชั้นล่าง 1 ห้องนะครับ ก็ ปรับปรุงให้สวยๆเช่นกันนะครับปูผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์นะครับก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้นะครับ แบบนี้ ต่อกันด้วยห้องนอนที่ 2 นะครับ ห้องนี้อยู่โซนด้านหลังของตัวบ้านนะครับ นี่ก็กว้างนะครับกว้างห้องที่ 2 ข้างหลังนี้ก็ไม่แคบนะครับ ลงเตียง king size ได้สบายนะครับ ใส่ตู้เสื้อผ้า 5 ฟุตได้ด้วยนะครับ เท่าที่ผมดูนะ นี่เลยนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อบ้านละแวกนี้นะครับ แถวคลอง5คลองหลวง แถว ศูนย์วิทยาศาสตร์คลอง5นะครับ ก็แวะเวียนมาเยี่ยมชมหลังนี้ได้นะครับ นัดชมบ้านได้ทุกวันนะครับล่วงหน้าให้ผมสักครึ่งวันให้ผมจัดคิวงานได้นิดนึงนะครับ ก็สำหรับรีวิว ทาวน์เฮาส์2ชั้นหลังมุมสวยๆหลังนี้นะครับ หมู่บ้านเบญจพฤกษ์ตำบลคลองห้าอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีนะครับ ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะครับ ผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย